แล้วนี่สะตอ พี่มาปลูกไว้นี่ นี่สะตอ แล้วมะเขือ เขือข้าง อันนี้ลำไย พี่มันย้ายมาจากบ้านปะกี้นะ มาปลูกใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็ติดติดหน่วย ปีกายนี่ติดดอกแล้ว แต่มันร่วงหมด มันแล้งเลยมันร่วงหมด ปีนี้เขาดูยี่ติดหน่วยไหม อันนู้นทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก หลายอย่าง อันนี้มะม่วงติดดอกแล้ว ปีนี้ติดดอกแล้วนี่ สะอาดเดี๋ยวสะอาดไหม
ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกา 45 นาทีจ้ะ เวลาของนอร์เวย์
พี่จ้างอีน้อย จ้างอีพรกับอาหมิว มาช่วยทำความสะอาด แล้วนี่ต้นนี่แคนา มันงอกเองก็เลยจงไว้ จิตัดไหม ถ้าตัดก็บอกมา พี่จิตัด แต่ความสะอาดบ้านน่ะสะอาดดีอยู่ ทำความสะอาดแล้ว พี่สู้ไม่ไหว เพราะว่าพี่ไหนจะพ่อ ไหนจะงานเจ้าของ ไหนจะงานมึง พี่ก็ต้องจ้างเขา ถ้าคันพี่ไม่จ้างพี่ก็ไม่ไหว ต้องจ้างเขาทุกอย่าง มันเคยนั่งเอารถเกี่ยวมาไว้นี่ โอ่งพี่ก็เก็บมาไว้เมื่อเรียบร้อยแล้ว แต่ก็เก็บความไว้ งวมไว้หมดแล้ว งวมไว้หมดแล้ว นี่มา อันนี้ฝรั่งไร้เม็ด พี่ซื้อปลาชิ้นมา พี่ไม่มีที่ปลูก พี่ก็มาปลูก แล้วนี่สะตอ พี่มาปลูกไว้นี่ นี่สะตอ แล้วมะเขือ เขือข้าง มะเขือสีม่วงอ่ะ พี่เอามาปลูกไว้ให้กิน ไว้กิน จ้างเขามาช่วยสะอาดดีอยู่ เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน พี่จ้างเขาทีนึง เอาเงินมึงแหละ พี่ไม่มีเนาะ พี่ต้องเลี้ยงพ่อ ถ้าไม่ทำก็ไม่สะอาด นี่ อันนี้ลำไย พี่มันย้ายมาจากบ้านปะกี้นะ มาปลูกใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็ติดติดหน่วย ปีกายนี่ติดดอกแล้ว แต่มันร่วงหมด มันแล้งเลยมันร่วงหมด ปีนี้เขาดูยี่ติดหน่วยไหม อันนู้นทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก หลายอย่าง อันนี้มะม่วงติดดอกแล้ว ปีนี้ติดดอกแล้วนี่ สะอาดเด้อ สะอาดไหม สะอาดเด้อ เดี๋ยวพี่จะได้ไปอาบน้ำให้พ่ออีก แค่นี้แหละ
เอาคลิปมาเมืองไทยมาให้ดูจ้า แล้วก็รูปพ่อ คิดถึงพ่อหลายๆ อยากกลับเมืองไทย ย่าดาวคิดถึงพ่อมากๆ เลยจ้า แต่ไปไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ย่าดาว Norway ด้วยจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์จ้ะ หนาวจ้ะ หนาวหนาว ไม่ได้ใส่ขากล้อง หนาวคักหนาวแน่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่งตื่นนอนจ้ะ ไม่ได้ทาปาก ไม่ได้ หน้าสดๆ เห็นอากาศดีก็เลยเอามาให้พี่น้องดูกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คือบรรยากาศในเมืองย่าดาวอยู่ ของวันอาทิตย์ วันหยุดสุดหรรษาของวัยทำงาน วันนี้ลูกเต้าอยู่บ้านเต็มเลย ว่าจะทำกับข้าว ทำคลิปให้ลงให้ดูก็เลยไม่ได้ทำดอกจ้ะ ลูกเต้าก็วันหยุดเขาได้พักผ่อนเขา นี่จ้ะ หนาวหนาว วันนี้จักองศาดูดู นี่จ้ะ 1 องศานี่เรียก ประมาณนี้แหละจ้ะ หนาวหนาวอยู่ดอก แต่ว่าก็นั่นจ้ะ ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกา 45 นาทีจ้ะ เวลาของนอร์เวย์ เริ่มเห็นสีตะวัน เลยจะมาให้พี่น้องดูเนาะจ้ะเนาะ มาฝากกันให้มาอัปเดตกันจ้ะว่าอยู่ไงกินไง นี่คือวันอาทิตย์จ้ะ วันหยุดสุดหรรษาของคนทำงาน นี่จ้ะ ที่ประมาณนี้ บนเขาหลังจากที่ว่าไม่ค่อยมีหิมะ ตอนนี้หิมะขาวโพลนหมดแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ คือบรรยากาศในเมืองทรุมเซอ นอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ เป็นอากาศที่หนาวเย็นจัดเยือก ปกติทางเหนือนี่หิมะป่านนี้ท่วมไหนท่วมหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ปีนี้ผิดแปลก หิมะไม่มาก พอที่มากก็ฝนมาชะ เนี่ยจ้ะ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ โอเคเนาะจ้ะ เอามาให้ดูกันพอหอมปากหอมคอ สามารถมาเลือกเข้าดูคลิปเก็บเห็ดตกปูตกปลาของย่าดาวได้เด้อจ้า มาดูย้อนหลังกันได้จ้า ย่าทำคลิปไว้เยอะอยู่จ้า ไม่ว่าเก็บเห็ด ตกปู ตกปลา เก็บของป่า นี่แหละวิถีชีวิตหาอยู่หากินย่าดาวในนอร์เวย์จ้า ถ่ายคลิปทำยูทูบไว้สไตล์ย่าดาวเองจ้า สวัสดีจ้า